พูดยากของก่อนใหญ่
ใจเย็นไม่ไปไหนหรอก ไม่ใหญ่มากหรอก
ไม่ใหญ่ไม่น่าจะใหญ่นะสักสักเจ็ดโลได้ป่ะ
ไม่อยู่หรอก
ฮะ
อาจจะสี่ห้าโลไม่แน่หรอก
แต่พี่ก็ไม่อ่ะ มันหนักสิบกว่าเห็นล่างก็รู้แล้ว
โอ้ อุ้ยใหญ่เหมือนกันนี่ว่า
ไม่ไม่ถึงหรอกเจ็ดแปดโล
เจ็ดอ่านะว่าน่าจะเจ็ดแปดโลแหละผมว่า เอาอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมหา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องอย่าไปจับคันนะเล่นไว้หวานปล่อยเดี๋ยวผมลงให้
เออ
ผมชมลอยแล้ว
โอ้ยใหญ่กว่าของไอ้ปอนเมื่อวานหน่อยเว้ย
ลอยลอยลอย
ลอยแล้วชมลอยแล้วลอยแล้วโอ้มันอมมิดเลยด้วยว่ะ
ผมไม่จับสายอ่ะ
ใหญ่
ไม่ลอยไม่ลอย
โอ้โหมิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว กู้ไม่ดี
เออนิ่งแล้วยกได้แล้ว
ชม ขึ้นไหม
ตัวเล็กด้วย
ยกเลย
เอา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 มือคล้องได้ไหม
ขึ้นเลยไม่ไม่ต้องกลัวยกขึ้นเลย
ของไม่ได้ ของไม่ได้ของกัดบานเลยดิ
ไม่บาดหรอก โอ้ยใหญ่นี่วายสัตว์
ว่า
โอ้
ติดกันแล้วมั้งไอ้เหี้ย
สุดยอดท่านผู้ชมเอาจนได้ครับบาทไหมเนี่ย
อย่าบาดบาดบาด
จับไม่ได้หรอกจับว่าควบไปดิเลือดเลย